สิ่งของต้องห้ามนะครับที่ห้ามวางไว้บริเวณหน้าบ้านเด็ดขาดเลยนะครับถ้าไม่อยากที่จะดวงไม่ดีนะครับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการรวมนะครับเรียกได้ว่าจะบอกท่านเลยนะฮะว่าสิ่งไหนที่ไม่ควรวางไว้บริเวณหน้าบ้านจะทำให้ท่านอับโชคนะครับเพราะต้องบอกว่าหน้าบ้านเนี่ยในตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนใบหน้าของเราเนี่ยห้ามวางอะไรถ้าวางแล้วจะทำให้บ้านของท่านนั้นมีแต่เรื่องแต่ราวเก็บเงินไม่อยู่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งถึงอาจจะขั้นเลิกลาหย่าร้างเลยนะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยถ้ามีรีบเอาออกด่วนเลยนะครับถ้าท่านอยากรู้แล้วก่อนอื่นฝากกดแชร์นะครับและก็ที่สำคัญนะฮะฝากอุดหนุนกำไร kritconfirm เพื่อเป็นกำลังใจให้คอนเฟิร์มทำคลิปต่อไปนานๆนะครับ kritconfirm ได้รวบรวมนะฮะสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นราศีต่างๆครบทั้งสองราศีครับสัญลักษณ์มงคลรวมถึงคาถาสิบเอ็ดบทมอบให้กับท่านสลักไว้ติดมือเลยให้ใส่ข้างที่ถนัดนะครับตรงนี้จะเป็นมงคลอย่างมากๆเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ใน inbox นะครับหรือพี่คำว่าสนใจเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดเข้าไปท่านนะครับหรือในช่วงท้ายคลิปก็จะมีวิธีการสั่งซื้อด้วยครับถ้าพร้อมแล้วเรามาคอนเฟิร์มกันเลยครับในตามหลักฮวงจุ้ยนะครับต้องบอกว่าบริเวณหน้าบ้านเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากบริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะครับจะเป็นบริเวณที่เปรียบเสมือนใบหน้าเป็นปราการด่านแรกเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้จะมีโชคหรือเปล่าบ้านหลังนี้จะได้ทรัพย์หรือเปล่าบ้านหลังนี้จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าหรือเปล่าบริเวณหน้าบ้านนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเก้าอย่างที่ผมแนะนำดังต่อไปนี้ท่านไปตรวจดูเลยนะครับว่าท่านมีหรือเปล่าถ้ามีนะฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างถ้ามีแปลออกนะครับบางครั้งทำมาทุกอย่างแล้วแต่ก็รู้สึกว่าชีวิตยังติดขัดอาจจะมาจากบริเวณหน้าบ้านของท่านก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมนะบ้านนั้นเป็นที่อยู่อาศัยเป็นฐานที่มั่นท่านนอนอยู่อย่างนี้อยู่วันหนึ่งเป็นสิบสิบชั่วโมงนั่นหมายความว่าครึ่งชีวิตของท่านอยู่ในบ้านนะครับเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นบ้านดีก็จะนำความเป็นมงคลมาให้นะครับเอาล่ะข้อแรกเลยนะครับหน้าบ้านมีกองขยะหรือเปล่าไอ้กองขยะต้องบอกนะครับว่าถ้ามีขยะให้วางเอาไว้ในที่มิดชิดใส่ไว้ในตู้ใส่ไว้ในถังอย่างนี้ไม่เป็นปัญหาครับแต่บางคนชอบเอาถุงขยะเอาของขยะมาวางกองไว้บริเวณหน้าบ้านขวางทางบริเวณหน้าบ้านทางเข้าบ้านอันนี้ไม่เป็นมงคลเลยครับเพราะกองขยะเนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่ไม่ใช้สิ่งที่เน่าเสียสิ่งที่สูญสลายสิ่งที่คนรังเกียจครับเพราะนั้นเมื่อวางไว้ตำแหน่งหน้าบ้านเนี่ยนะครับจึงจะทำให้เงินทองคุณนั้นหาได้ยากครับทำอะไรคนก็ไม่ให้ความร่วมมือบางทีถูกคนใส่ร้ายใส่ความอยู่ดีๆก็มีคนเกลียดอยู่ดีๆก็มีคนให้ร้ายได้ของอะไรมาก็ได้แต่ของเสียๆถึงฮะ คนในบ้านจะเห็นคนนอกบ้านดีกว่าคนในบ้านเสมอ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์ก็เหมือนกันครับขยะเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เหม็นแล้วก็มีเชื้อโรคนะฮะการที่คุณวางไว้หน้าบ้านลมก็จะพัดเข้ามาในตัวบ้านก็จะทำให้ได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็รวมถึงสุขภาพด้วยนะครับเอาล่ะข้อที่สองครับเขาบอกห้ามมีบ่อน้ำนะบ่อน้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเขาบอกว่าจะมีบ่อน้ำเนี่ยจะมีวิญญาณมีอะไรมาอยู่แต่ต้องอธิบายว่าจริงๆแล้วตามหลักเนี่ยนะฮะบ่อน้ำเนี่ยจะส่งผลนะฮะทำให้มีความชื้นนะครับเข้ามาในตัวบ้านมากทำให้คนในบ้านเนี่ยเจ็บป่วยรวมถึงเด็กลงเด็กเล็กอาจจะตกนงตกน้ำได้ถ้ามีนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับรวมถึงถ้าเราเป็นของเราเองในพื้นที่เราเองนะครับก็ปิดให้มิดชิดตรงนี้จะดีมากๆเลยนะครับต่อมาข้อที่สามครับมีหลุมหน้าบ้านหลุมนั่นนะก็หมายถึงกับดักนะฮะเงินทองทรัพย์สินต่างๆจะเข้ามาสู่ในตัวบ้านไม่ได้เพราะว่าทรัพย์พลังงานต่างๆจะหาที่ต่ำเสมอเพราะฉะนั้นบริเวณหน้าบ้านถ้ามีหลุมตรงนี้ไม่เป็นมงคลเพราะจะทำให้เราเองจะถูกคนอื่นหลอกลวงติดหลุมพรางคนอื่นได้เงินทองติดติดขัดขัดครับมีมาหมดไปเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่เพราะพลังทรัพย์สินต่างๆมักจะมาไม่ถึงนะตัวบ้านของเรานะครับถ้ามีหลุมบริเวณหน้าบ้านพยายามไปทำให้เรียบนะครับพยายามไปถมไปอะไรทำให้เรียบนะฮะอย่าให้มีหลุมบริเวณหน้าบ้านนะครับตรงนี้ต้องระวังนะต่อมาเลยครับข้อที่สี่ก็คือบ้านร้างบริเวณหน้าบ้านเพราะต้องบอกว่าบ้านร้างเนี่ยเราเองก็รู้ว่ามันก็ไม่ได้เป็นมงคลอยู่แล้วนะฮะรวมถึงก็อาจจะเป็นที่ทางของสิ่งที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีนะครับแต่ถ้าอยู่ตรงข้ามบ้านร้างบริเวณหน้าบ้านทำอย่างไรแนะนำนะครับให้คุณเอากระจกเป็นวงกลมนะฮะหรือกระจกจีนก็ได้ได้หมดนะฮะแขวนไว้บริเวณหน้าบ้านของคุณครับและสะท้อนฮะไปหาบ้านหลังที่เป็นบ้านร้างเลยตรงนี้ก็จะพอแก้ได้แต่ให้ตั้งนะครับตรงกับวันที่เป็นมงคลในช่วงนี้ก็คือเป็นวันพวกเป็นวันทิบดีวันธงชัยต่างๆนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นวันอังคารวันพฤหัสวันศุกร์นะฮะในปีหกเจ็ดนี้แขวนตรงกับวันนี้ก็จะช่วยได้นะครับต่อมาก็คือป้ายโฆษณาครับนะคือป้ายโฆษณานั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเหมือนกันบางทีมีแสงวิบวับนะบางทีมีเรื่องต่างๆที่คนอื่นเขาสนใจต่างๆเนี่ยนะมันทำให้คนอยู่ในบ้านนะฮะจะได้รับการมองข้ามจากผู้อื่นคือทำดีไม่มีใครเห็นนะครับอย่างนี้วิธีการก็เหมือนกันครับให้เอากระจกวงกลมวางไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับสะท้อนไปหาป้ายโฆษณานั้นเลยนะครับแบบเดียวกันฮะนะให้แขวนวันอังคารพฤหัสศุกร์นะครับถ้าอยู่ในปีหกเจ็ดของในคลิปนี้นะฮะต่อมาเลยครับข้อที่หกครับคือก๊อกน้ำที่รั่วซึมท่านดูนะฮะบริเวณหน้าบ้านเนี่ยมีก๊อกน้ำที่เวลาปิดแล้วเนี่ยมีน้ำหยดติ้ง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 อยู่หรือเปล่าถ้ามีท่านต้องรีบแก้ไขเลยครับเพราะว่าก๊อกน้ำบริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยเขาบอกเป็นเรื่องของเงินทอง การทำมาหาได้ เพราะฉะนั้นครับถ้าก๊อกน้ำมันรั่วมันซึมเงินจะไหลเก็บไม่อยู่ อย่าลืมนะครับมีรีบซ่อมแซมให้น้ำไม่รั่วไม่ซึมซะไม่งั้นหาเท่าไหร่เงินไม่มีเก็บเลยนะครับข้อที่เจ็ดครับคนโบราณก็บอกว่าห้ามวางไม้กวาดไว้หน้าบ้านเพราะไม้กวาดเอาไว้สำหรับปัดกวาดสิ่งสกปรกสิ่งที่ไม่ดีสิ่งไม่เป็นคนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นครับการวางไม้กวาดไว้หน้าบ้านนอกจากจะทำให้ดวงชะตาไม่ดีแล้วยังรวมถึงสุขภาพที่จะไม่ดีด้วยนะครับเพราะว่าการวางไม้กวาดไว้ก็ลมอาจจะพัดพานะครับสิ่งที่เป็นของสกปรกแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆเข้ามาในบ้านได้ต่อมาข้อที่แปดเลยนะครับก็คือคนโบราณเขาห้ามปลูกต้นไม้ใหญ่ปกคลุมหน้าบ้านนะครับชนิดว่าหูใหญ่จนมองไม่เห็นตัวบ้านเลยอย่างกับบ้านอยู่ในเมืองลับแลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าจะทำให้ทรัพย์ครับเข้าไม่ถึงตัวบ้านความสำเร็จพลังดีๆเข้าไม่ถึงตัวบ้านรวมถึงนะฮะพลังหยางต่างๆเข้าไม่ถึงตัวบ้านจะทำให้คนในบ้านนั้นซึมเศร้ารู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีความสุขรู้สึกทำอะไรก็เบื่อหน่ายไปหมดนะครับรู้สึกหมดอะไรตายอยากกับชีวิตเครียดวิตกกังวลเขาเรียกว่ารู้สึกหดหู่ซึมเศร้าด้วยนะครับตรงนี้ถ้ามีก็ไปตัดออกนะหรือไปตัดเล็มทำอะไรให้โปร่งๆหน่อยก็แล้วกันนะครับต่อมาข้อที่เก้านะครับ ของเก่าๆพังๆห้ามวางไว้หน้าบ้านเพราะต้องบอกว่าหน้าบ้านนะครับเป็นสิ่งที่ถ้าคุณจะวางต้องวางของที่เคลื่อนไหวได้ประเภทน้ำน้ำผุดน้ำพุนะครับวางไว้ได้สิ่งของที่เคลื่อนไหวได้นะครับแต่ไม่ใช่ของเก่าๆพังๆบางคนชอบเอาของที่ใช้แล้วนะฮะพังไม่ได้มากองไว้หน้าบ้านอันนี้รับประกันคุณจะได้เงินที่เรียกได้ว่าเงินฝืดๆเคืองๆได้เงินมาก็ไม่เหลือรวมถึงนะครับคุณจะเป็นสองรองเขาในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีของเก่าพังนี้เอาออกเดี๋ยวนี้เลยและชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับกำไรหนุนดวงชะตาของ Kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ